ก็สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่กับ OPPO A16 ครับในคลิปนี้นะครับผมจะมาลองเล่นเกมต่อเนื่องให้เพื่อนๆดูกันนะครับในครั้งนี้จะมา test เกม 1 ชั่วโมงเนาะเรามาดูกันว่าแบตเตอรี่ที่ผมชาร์จเต็ม 100% นะครับเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ feeling ในการเล่นต่อเนื่องเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเจ้า OPPO A16 รุ่นนี้ ก็โอเคพร้อมแล้วเรามาลุยกันเลยครับผมก็จะใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับเป็นโปร100 เมกไม่ลด speed แล้วก็ตัวแบตเตอรี่ก็ชาร์จเต็ม 100 แล้วนะครับแสงหน้าจอผมจะปรับไว้กลางหลอดนะครับปรับไว้กลางหลอดแบบนี้เนาะ ก็โอเคมาพร้อมแล้วลุยเลยนะจะเล่นผ่านตัวเกม Space นะครับแล้วก็เลือกตัวเอฟเฟกของเขาเนี่ยตัวเครื่องมือช่วยนะครับเป็นแบบโหมดโปรแกรมเมอร์เลยนะครับผมก็จะมี3โหมดให้เลือกนะมีไฟฟ้าต่ำสมดุลถ้าเราเลือกพวกนี้เนี่ยมันก็จะเล่นได้นานมากขึ้นนะครับแต่ว่าผมก็จะเน้นแบบจัดเต็มให้เลยนะครับผม พร้อมแล้วก็ลุยเลยแล้วกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับ OPPO A16 นะครับตัวนี้เนี่ยเขาน่าจะทำตลาดแบบหลักๆในช่องทางออนไลน์เนาะในตัว Lazada นะครับตัวนี้เนี่ยราคาที่เปิดตัวราคาที่วางจำหน่ายนะครับ 4,799 บาทนะครับในช่วง flash sale เนี่ยก็ราคาลดลงมาเหลือ 4,290 บาทบางจังหวะดีๆที่แบบผมเห็นลดอยู่เหลือ 4,190 บาทก็มีครับแต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยผมได้มาในราคา 4,290 บาทนะครับถามว่าสเปคประมาณนี้เนี่ยมันคุ้มกับเม็ดเงินที่เราจ่ายไปไหมสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบแบรนด์ OPPO เนาะก็ผมว่าก็โอเคครับก็เหมาะสมนะราคา 4,000 กว่าๆได้มือถือจอใหญ่ 5.2 นิ้วได้แบตเตอรี่เยอะ 5,000 มิลลิแอมป์ได้ เป็น Type C เนาะแล้วก็ได้ในเรื่องตัวเวอร์ชัน Android ที่เป็นตัวเวอร์ชันล่าสุดแล้วก็ Color OS ที่เป็น Color OS ล่าสุดนะครับ สำหรับเจ้า OPPO A16 ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เน้นใช้งานทั่วไปครับผมไลน์โซเชียลมีเดียในเรื่องการถ่ายภาพอะไรประมาณนี้เนาะถ้าพูดถึงในเรื่องการเล่นเกมก็พอเล่นได้บ้างครับอาจจะไม่ได้แบบจัดจ้านมากมายนักนะครับ แบตเตอรี่ของเรา100นะครับผมมาดูกันว่า1ชั่วโมงเนี่ยเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่อยากจะดูนะครับสำหรับการ test เกมแยก ROV PUBG Free Fire ผม test ไว้ให้แล้วนะครับเพื่อนๆที่สนใจก็ ย้อนดูในช่องก่อนหน้านี้ได้เลยนะครับ test แยกเป็นแบบคลิปๆให้เลยเนาะ โอเคครับผมมาเข้ามาแล้วโอ้โหมายังไม่ถึงครับยังไม่ถึง นำเสนอเยอะแยะเลย สำหรับตั้งค่าของเขานะครับ CPU เนี่ยจะเป็น Mediatek Helio P35 นะครับรหัสจะเป็น MT6765 นะก็มีโหมด frame rate สูงนะครับมีเงาเมฆก็คือปรับสุดได้ทุกอย่างเท่าที่เราอยากจะปรับเลยนะครับแต่ว่าผมจะขอปรับภาพ HD เนี่ยผมจะดันสูงนะแต่ว่าการแสดงผลผมก็ปรับอยู่ที่สูงแล้วกันนะครับเพราะว่าเรารู้แหละว่า CPU เขาปรับได้แต่ว่าเวลาเล่นจริงๆมันอาจจะไม่ได้แบบสนุกมากนักสักเท่าไหร่นะครับก็เลยขอปรับประมาณนี้แล้วกัน ก็พอเล่น ถ้าผมปรับระดับนี้เนี่ยก็พอเล่นได้นะ ผมก็อยากให้เพื่อนๆแบบลอง เล่นดูแล้วก็ลองปรับดูนะครับว่าเฮ้ยระดับไหนมันถึงจะเหมาะตามที่เราชอบเนาะ แต่ถ้าสำหรับตัวผมเองอ่ะปรับตามที่ผมปรับให้ดูเมื่อกี้เนี่ยโอเคครับมันมีความลื่นไหลมีความ smooth ช่วงช่วงอะไรอย่างเงี้ยมันก็พอทำได้ครับ ตัวหน้าจอ touch ก็ touch ดีอยู่แล้วนะครับ touch ติดมือดีอยู่เนาะเนี่ยครับหมุนติ้วๆเลยหน้าจอใหญ่นะครับ 6.52 นิ้ว ก็ feeling ในการถือก็โอเคดีครับ CPU ก็อย่างที่ผมพูดไปครับเป็น Mediatek Helio P35 นะครับรหัสของเขาก็คือ MT6765 นะครับมาพร้อมกับ Ram 3 ROM 32 นะครับ ก็กล้องหน้าเนี่ย8ล้านกล้องหลัง3เลนเนาะแบตเตอรี่ที่เราจะ test กันในครั้งนี้ก็ 5,000 มิลลิแอมครับตัวสายชาร์จที่แถมมาในกล่องเนี่ยจะเป็นชาร์จ 10 วัตต์นะครับ ก็อาจจะไม่ได้เร็วหวือหวามากนะครับก็เอาแบบใช้งานทั่วไปแล้วกันเนาะเน้นประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ตัวตูดเนี่ยเป็น Type C แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับสิ่งหนึ่งเลยที่ต้องพิจารณานะตัวนี้เนี่ยหลังจากที่ผมได้ใช้งานมานิดๆหน่อยๆเนี่ยผมโหลดเกมก็3เกมนะครับ PUBG ROV Free Fire แล้วก็โหลดแอปพวกโซเชียลมีเดียธนาคารนะครับก็ แบตเตอรี่ไม่ใช่ครับหน่วยความจำเนี่ยขึ้นแจ้งเตือนแล้วนะครับว่าเต็มเนาะก็คือถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อมาแบบเล่นเกมแล้วชอบเล่นเกม3เกมเนี่ย ที่ผมพูดไปครับ PUBG Free Fire ROV เนี่ย แค่3เกมเนี่ยขนาดเป็นเครื่องใหม่เนาะก็ขึ้นแจ้งเตือนว่าจะเต็มแล้วอย่างเงี้ยครับก็ต้องลองพิจารณานะเพราะว่าความจำมันก็32กิกใช้งานทั่วไปโอเคครับแต่ว่าณปัจจุบันเนี่ยถ้าจะเป็นการเล่นเกมที่เป็นเกมความละเอียดชัดๆแบบกราฟิกสวยๆอย่างเช่นตัว PubgMobile เนี่ยผมไปเปิดดูโอ้โหเกือบจะ7จิกเลยนะครับหลังจากที่โหลด patch เสริมโหลดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ค่อนข้างที่จะกินพื้นที่เนาะเพราะว่าตัวเกมเขากราฟิกมันสวยนะครับ ก็ต้องลองพิจารณาดูแล้วกันแต่ถ้าคนพูดถึงคนใช้งานทั่วไปไล่โซเชียลมีเดียก็โอเคครับ32กิกเนี่ยเพียงพอแน่นอนเนาะ ก็ซื้อเมมเอาไว้เก็บรูปภาพเก็บวิดีโอเพิ่มก็ได้ครับผม สำหรับ อันนี้คือแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะครับ ในเรื่องตัวหน่วยความจำของเขาเนาะ เริ่มเกมมานะครับ frame rate ก็อยู่ประมาณ50ต้นๆแล้วกันนะครับช่วงอเนี่ยก็ร่วงลงมา20ต้นๆ30กลางๆก็มีประมาณนี้นะครับช่วงที่เราแบบอหนักๆเนาะ ให้ดูตัวการแสดงผลครับให้ดูกราฟิก สวยไหมก็สวยนะผมว่าตัวการแสดงผลตัวกราฟิกเนี่ยสวยมากครับแล้วก็ในส่วนตัว feeling ในการ touch เนี่ยก็ถือว่า มาสิมาสิ มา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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย มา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 โอ้โหมาหลอยผม โอ้โหโอ้ยโอ้ยถอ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 ย โอเคครับประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นก่อนแล้วกัน โอเคครับสำหรับ ROV เกมแรกของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเล่นมาประมาณ10 กว่านาทีเนาะ 15-16 นาทีนะครับแบตเตอรี่ของเราตอนนี้เหลือ98ครับผมก็ใช้ไป2นะครับ ก็โอเคเรายังไม่นับนะเพราะว่าต้องดูจนครบ1ชั่วโมงนะครับว่าเขาจะใช้ไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับความลื่นไหลความ smooth ในการเล่นเกมแรกเป็นไงบ้างโอเคครับ เล่นได้แบบสบายๆเลยเนาะก็โอเคนะความร้อนก็คุมได้ดีนะครับ ในส่วนตัว feeling ในการ touch เนี่ยก็ยังทำออกมาได้ดีครับผม touch ได้ดี ถ้าพูดถึงเจ้า OPPO A16 นะครับถ้าเล่นเกม ROV เนี่ยเป็นไงบ้างสำหรับตัวผมให้ผ่านอยู่นะสำหรับในเรื่องตัว feeling การเล่นเกม ROV นะครับ เนี่ยครับผมเลือกตัวละครก็ประมาณนี้นะสำหรับตัวเกมที่2เนาะ video skin ล่ะ โอเค video skin ก็ smooth ดีครับ smooth ดี ก็บางช่วงบางจังหวะมีดึกดักดึกดักบ้างนะ โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นเกมที่2ต่อกันแล้วกัน ตอนนี้ผมเล่นมาได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับแบตเตอรี่ของเราเหลือ95ก็ใช้ไปแค่ 5% เองนะครับ ก็ครึ่งชั่วโมง 5% ครับผมความลื่นไหลความ smooth เป็นยังไงบ้างหลังจากที่เล่นต่อเนื่องมาเกมนี้เป็นเกมที่2นะครับ frame rate ก็40 ปลายๆเนาะแล้วก็50ต้นๆนะครับ บางจังหวะก็60นะครับผมก็เลี่ยงเด้งขึ้นเด้งลงเด้งลงอยู่อย่างเงี้ยแหละก็คืออาการ frame rate ของเขานะครับแล้วก็กราฟิกสวยครับ feeling ในการ touch ดีความร้อนโอเคครับถือว่าคุมได้ดีพอใจไหมสำหรับเจ้า OPPO A16 เล่นเกม ROV อ้าวจบแล้วสำหรับตัวผมเองแล้วก็โอเคนะถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับในเรื่องของการเล่นเกม ROV เนาะ ก็มีความลื่นไหลมีความ smooth ดีนะครับสำหรับเพื่อนๆที่หามือถือสักรุ่นหนึ่งแล้วชอบแบรนด์ OPPO เอาไว้เล่น ROV เนี่ยผมว่ารุ่นนี้ก็เหมาะสมนะครับผม ก็โอเคเกมที่2ของเราก็จบไปนะครับใช้เวลาเล่นประมาณ14นาทีแบตเตอรี่จากตอนแรกเท่าไหร่98เหลือ95ก็ใช้ไป3เนาะสำหรับเกมที่2นะครับ มาดูกันครับผมว่าเกมที่3เนี่ย จะเป็นยังไงบ้าง โอ้ MVP อีกแล้วเหรอเนี่ยว้าวแหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่าผมเนี่ย ถ้าได้เล่นซานิสเนี่ยนะแหม ไม่ยอมอ่ะ มาดูกันครับผมนี่คือเกมที่3นะครับ เลือกตัวละครจะทันเขาไหมดีนะเกมที่แล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนตัวให้ 58 นะครับ โอเคทันอยู่นะ วิดีโอ skin มีดึกดักดึกดักบ้างเนาะบางจังหวะ ก็โดยรวมแล้วก็ยังถือว่าโอเคครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมขอเล่นเกมที่3ต่อกันแล้วกัน เกมที่3ของเราก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาเล่นประมาณ 14-15 นาทีนะแบตเตอรี่จาก 95 เหลือ 91 ก็ใช้ไป 4% นะครับในรอบนี้ครับผม ก็เหลือเวลาอีก15 นาทีสุดท้ายขอเล่น PubgMobile แล้วกันเนาะ เป็นยังไงบ้างสำหรับ feeling ในการเล่นต่อเนื่องมาเกมที่3นะครับก็ความลื่นไหล feeling ในการ touch ก็ยังดีนะครับแล้วก็ความร้อนก็ถือว่าคุมแล้วก็จัดการได้ดีเนาะแต่ว่ามีนะครับความร้อนมีแต่ว่าไม่ได้ร้อนจี๋จนน่ากลัวน่าตกใจนะครับกราฟิกการแสดงผลก็ยังสวยครับแต่ว่าตัว frame rate เนี่ยก็บางจังหวะถ้าอหนักๆเลยนะครับ20 ต้นๆเลยถ้าบางจังหวะอที่แบบไม่เยอะมากเนี่ยก็40 30 ปลายๆประมาณนี้ครับ frame rate เนาะแต่ว่า feeling ในการเล่นโดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคครับโอเคอยู่ เรามาดูกันว่า PubgMobile เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับแต่ว่า PubgMobile ตัวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อมาเล่น PubgMobile แล้วคาดหวังว่ามันจะแบบเฮ้ยแบบ smooth จ๋าลื่นจ๋านี่อันนี้ผม ไม่แนะนำสักเท่าไหร่นะครับอันนี้จากใจจริงเลยเนาะเพราะว่าเราต้องเห็นผู้บริโภคเป็นหลักอยู่แล้วก็คือถ้าเพื่อนๆที่จะซื้อมาเล่นเนี่ยผมว่า เอาประมาณว่ามันพอเล่นได้ครับเล่นขำๆกับเพื่อนได้เนาะแต่ถ้าจะแบบโอ้โหไต่แรงแบบเล่นแบบ เอาคาดหวังว่ามันจะลื่นไหล smooth เนี่ยอันนี้ไม่แนะนำจริงๆนะครับก็คือคุณจะหัวร้อนแน่นอนแหละ เพราะว่าตัว PubgMobile หลังจากที่ผมได้ลองสัมผัสแล้วก็ มันก็บางจังหวะมันก็ไม่ได้นะมันดึกดักดึกดักอย่างเงี้ยครับผมตัวกราฟิกของเขานะครับถ้าเราจะปรับสุดเนี่ยได้แค่นี้แต่ว่าผมจะปรับเล่นแบบลื่นๆแบบนี้แล้วกันนะครับสีสันสดใสเนาะเนี่ยตัวกราฟิกปรับได้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ ขอเลือกโหมดแล้วกันเอาเป็น โหมดนี้แล้วกัน เสียงลำโพงเขานะครับเป็นลำโพงตัวเดียวอยู่ตรงนี้ก็ถ้าเสียงเอาไว้ฟังเพลงเอาไว้ดูคอนเทนต์เอาไว้ดูซีรีส์เนี่ยโอ้โหเสียงกระหึ่มแน่นอนครับ ลำโพงเสียงดังครับลำโพงเสียงดัง แบตเตอรี่เหลือ91ก็สรุปแล้วจะ50นาทีแล้วถามว่าอึดไหมผมว่าอึดนะอึดมากๆเลยนะครับเพราะว่าตัวแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยเล่นมาจะครบ1ชั่วโมงแล้วยังไม่หมดไป ถึง 10% เลยนะครับ อันนี้คือหน้าช่วงรอโดดร่มนะครับเนี่ยกราฟิกก็พอดูได้ครับประมาณนี้เนาะไม่ได้หวือหวามากนะครับ การหันตัวละครตรงนี้เนี่ยตาเล็กนะครับก็บางจังหวะมีดึกดักดึกดักบ้าง อันนี้คือถ้าวิ่งไปหาเพื่อนนะครับมันก็มีสะดุดนะครับมีดึกดักดึกดักบ้างนะครับเอาเป็นว่าพอเล่นขำๆกับเพื่อนได้นะครับแต่ถ้าคนที่จะเล่นแบบจริงจังเลยฉันชอบเล่น PubgMobile แบบจ๋าเลยอย่างนี้อันนี้ต้องพิจารณานะครับ นะบอกแล้วนะเตือนแล้วนะ โอเคครับผม อันนี้คือเครื่องบินของเรานะครับก็รูปร่างหน้าตาพอดูได้ครับอาจจะไม่ได้แบบคมจ๋าสักเท่าไหร่นะครับ พอดูได้ ก็อยู่บนเครื่องบินก็ประมาณนี้นะ นี่โอ้โหเปลี่ยนลายแล้วสวยเลยครับดำมืดเลย ครับผม สำหรับเพื่อนๆที่อยากดูการ test เกม PubgMobile แบบเต็มๆนะผม test ไว้แล้วนะครับเพื่อนๆก็ย้อนดูได้เลย ลงตรงไหนดีลงตรงปล่องนี้แล้วกันตรง โรงไฟฟ้านี้แล้วกัน ชิว นี่ดูตาเล็กนะครับนี่ ท้องฟ้าเนี่ยสวยครับแต่ว่าพอลงข้างล่างแล้วมัน ก็เนี่ยครับภาพการโหลดเนาะก็อาจจะไม่ได้แบบปื๊ด สักเท่าไหร่นะครับ ลงจนจะสุดแล้ว แชวบ ตรงนี้ดีกว่าเรา เนี่ยครับประมาณนี้นะสำหรับการโดดร่มของเราในเกม PubgMobile นะครับ ได้เกาะแล้วเก็บเป๋าอาวุธอยู่ไหน ไม่มีอาวุธเลย เนี่ยครับการแบบหาฟาร์มของในบ้านก็โอเคครับหันซ้ายหันขวาได้รู้เรื่องอยู่ครับพอรู้อาการอยู่ ก็เอาเป็นว่าเล่นขำๆกับเพื่อนเนี่ยสนุกแน่นอนนะครับแต่ถ้าจะเล่นแบบจริงจังเนี่ยบางทีมันก็นะอย่างที่เห็นแหละครับผม ก็โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเล่นต่อให้มันจบ1ชั่วโมงก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวตัดกลับมาสรุปอีกทีหนึ่งแล้วกัน ตอนนี้ก็ครบ1ชั่วโมงเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขออนุญาตกดหยุดแล้วกัน สำหรับเจ้า OPPO A16 นะครับ test เกม1ชั่วโมงแบตเตอรี่ของเราเนี่ยใช้ไป 12% นะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือเท่าไหร่เอ่ยเหลือ 88 เนาะถามว่าอึดไหมก็อึดนะครับโดยรวมแล้วถือว่าอึด ROV เกมแรกเนี่ยใช้ไปแค่ 2% เองนะครับ100เหลือ 98 เกมที่2เนี่ยใช้ไป เท่าไหร่ 3% เนาะจาก 98 เหลือ 95 นะครับแล้วก็เกมที่ 3 ใช้ไป 4% นะครับจาก 95 เหลือ 91 แล้วก็สุดท้ายเนี่ยครับใช้ไปประมาณ 4% นะครับเฮ้ยใช้ไปประมาณ 3% จาก 91 เหลือ 88 นะครับผมโดยรวมแล้วก็ 12% นะครับ 1 ชั่วโมงสำหรับเจ้า OPPO A16 Feeling ในการเล่นต่อเนื่องเป็นยังไงบ้างโอเคครับถือว่าใช้ได้เนาะตัว ROV เนี่ยผมเล่น 3 เกมติดเลยนะครับมีความลื่นไหลมีความ smooth กราฟิกสวยดีครับ frame rate ก็ข้อพิจารณาแล้วกันนะครับออหนักๆ20 ต้นๆเนาะแต่ว่าถ้าช่วงที่แบบเดินปกติเนี่ยก็ 40 ปลายๆ50 60 บ้างนะครับตามจังหวะแต่ว่าโดยรวมในการเล่น ROV เนี่ยถือว่าดีแต่ว่าตัว PubgMobile เนี่ยก็ต้องพิจารณานะครับเพราะว่าบางจังหวะเนี่ยก็มีอาการสะดุดดึกดักดึกดักบ้างนะครับผมตามสไตล์เขาเลยเนาะ โอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ดูอยู่หรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ